เชียร์ยูโร
แอโรซอฟ
เชียร์ยูโร
แอโรซอฟ
เชียร์ยูโร
เขินอะแอโรซอฟ
เชียร์ยูโร ดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรสดนั้นจัดให้
ร้องเพลงยังไงไม่ให้โดนลิขสิทธิ์
สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ กลับมากันอีกแล้วครับสำหรับช่องคนบ้าเสื้อบอลนะ วันนี้เอาเสื้อบอลมาให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกลางวันที่ผ่านมามีคนขับขับรถมาถึงบ้านเลยเขาบอกผมเอาเสื้อมาฝากประมูลครับ ผมเลยเอามาให้ท่านดูดีกว่าว่าวันนี้มีทีมอะไรบ้างนะ ไปเริ่มเลยเลยดีกว่าไหม
ได้ค่ะ
นะเยอะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นทีมชาติไทยอ่ะสวยสดงดงามเลยนะ เหมาะกับช่วงนี้เลยนะ เชียร์ยูโร <laughs> เชียร์ยูโรนะอ่ะเสร็จแล้ววางนู้นเลยอ่านะ
อ่ะเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นรีเมคนะรีเมค
โอ
เอ่อธนาคารกสิกรนะ
้
ธนาคารของน้องเธออะที่ท่านทำงานอยู่อะนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไปใส่แต่บอลคำถามได้เนาะโอเคอ่ะอันนี้ก็มีนิวคาสเซิลนะอ่านิวคาสเซิลด้านหลังติดเบอร์อลันเชลเลอร์นะอ่า
อันนี้จัดเต็ม
ใช่แล้วก็อันนี้ทีมชาติไทยเขาอันนี้เป็น ดี ไอ วาย นะเขาเอาโลโก้มาติดนะ เดี๋ยวเอาโลโก้ให้ให้เขาดู
โลโก้
โลโก้ข้างหน้านี่เขาเอาโลโก้มาติดขำๆนะ
อ๋อนี่
เอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้นะ อันนี้ก็เป็นเออเขาเรียกว่าเป็นรีเมคนะรีเมคเอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้นะรีเมคเอเชียนเกมนะ ด้านหลังติดเบอร์ตะวันสีปานนะ ตอนนั้นเป็นตะวันสีปานนะ อันนี้ชลบุรีนะ
โอ
ชลบุรีปี สองพันสิ้บ นะ สวยไหม
พี่ภพตอนแรกอ่านเป็นปีโป้
อ๋อเหรอ สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะสวย
เสื้อนะ อันนี้เป็นเยอรมันนะ เหมาะช่วงนี้เลย เชียร์ยูโร
อุ๊ยนี่สวยอ่ะ
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
ทีมเยอรมันนะคะ
เชียร์ยูโร อันนี้เอาใส่ตะบอลขำๆกันได้นะ ใส่ตะบอลขำๆกันได้นะ ด้านหลังติดเบอร์โทนี่โครส อันนี้ เอ ซี มิลานนะ เอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้นะ อ่า นะ อันนี้เป็นซ้อมทีมชาตินะ สีชมพู โอ้สวยสดงามเลยสวยนะไซส์
อุ้ยสวย สวยสวยสวย
M ไซส์ M นะ
เข้าอีกแล้วอ่ะ
อ้าวลืมบอกไป ใครอยากได้เสื้อบอลพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไงถึงถึงจะได้นะ อันนี้ราชบุรีนะ ราชบุรีเกตนักเตะ
มีคน
อืม ราชบุรีเกตนักเตะ อืม อันนี้ก็ทีมชาติไทยเอามาใส่เตะบอลขำๆกันได้นะ อืม นะ
ไปห้อยไปห้อย
อืม อันนี้ซ้อม ซ้อมนะ เอเชียนเกมป่ะ อ่าน อ่านข้างหน้านี่นะ ซ้อม ซ้อมอะไร ซ้อมซีเกม อ่า ซ้อมซีเกมที่ ที่ไหน กัมพูชาป่ะ
กัวลาลัมเปอร์
อ๋อ มาเลเซียเหรอ
มาเลเซีย
อ่า นี่แมนยู นะ เอาไปใส่เตะบอลขำๆนะ
อุ๊ย แมนยู
อ่ะ อันนี้บาเยิร์นมิวนิกนะ เอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้
อ่ะไปห้อย
อ่ะ อันนี้บุรีรัมย์ เชียร์ยูโร <laughs> เชียร์ยูโร
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ปีสองพันสิบนะ นะ สวย
ตนะ
อันนี้โปโลชลบุรี
รัตนา อุ้ยเหมือนเคยมีเลยแต่ว่าตัวนี้เดียวขายไปแล้ว
เหรอ แฟนเคยมี แต่ว่าตอนนี้เลิกไปแล้ว นะ อ่ะ อันนี้ โห นี้มาแบบนั่นเลย นี่เบอร์เบอร์สิบ
มีเบอร์ด้วย
อืมนี่นี่เราแถมให้เอาไว้ติดเองนะ
ชลบุรี
เบอร์เบอร์สิบเนี่ยอันนี้เป็นของแท้นะแต่ว่าชื่ออ่ะเป็นเฟกตัดก็ไปสั่งตัดได้เออชื่อเป็นเฟกตัดอยู่แล้วก็ไปสั่งตัดได้แต่เบอร์เนี่ยเป็นเบอร์แท้นะก็จะไปพร้อมกับเสื้อเลยนะถ้าถ้าใครนั่นก็ไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวเอามาแขวนนี้ดีกว่าเดี๋ยวเบอร์เขายับ
ค่ะ
อ่ะต่อมาเมืองทองอ่ะ
เมืองทอง
สวยนะ
ด้านหลังโล่ง
ใช่อ่ะเมืองทองเหมือนกันนะ
เมืองทองสีเทา
อืม เป็นไง
เมืองทองเยอะจัง
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะเยอะ
ผมบอกแล้ว ประกาศสรรพคุณไปในช่องนี้เป็นไงถ้าอยากได้
เสื้อบอลสวยๆ
แค่นี้เหรอ
อืม
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
อังกฤษสีแดง
เขาบอกใส่ให้สองด้าน
ใช่ก็คือกลับด้านใส่ได้นะคะ
อืม แม่นแล้วอ่ะอันนี้บุรีรัมย์นะ
บุรีรัมย์
อืมด้านหลังติดเบอร์
ธีรทรเบอร์สอง
นะ อันนี้ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ด้านหลังติดเบอร์
ซาร่า
นี
วิตัว่นี้ฮิปลงวันไหนอะ
นะ ยังไม่รู้
อุ้ยแต่ว่าไม่ได้ว่ะไม่ได้
แล้วแต่อารมณ์ฟัง
อีอ้วนใส่ไม่ได้
อันนี้แบงคอกนะ แบงคอกยูไนเต็ดเป็นเกตแฟนบอลอืมเป็นเกตแฟนบอลได้
สลิม
แล้วก็อันนี้เลสเตอร์ซิตี้นะ ด้านหลังติดเบอร์แชมเปี้ยนนะนี่แชมเปี้ยนนะเอาไปใส่เตะบอลขำๆกันได้เนาะอืม อ่ะเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
อังกฤษอีกนะคะ
ไม่รู้ว่าทีมชาติขึ้นมากูเชียร์ยูโรหมดแหละ
อังกฤษอีกรอบหนึ่ง
อ่ะอันนี้ประตูราชนาวี
แขนยาว
อืม
ด้านหลังมี
สวยนะ
วอริก
อืม แล้วก็อันนี้สาราชี ศรีราชานะ
อ๋อ ว่าทีมอะไรแปลก
อืมสวยสวยสวยอ่ะอันนี้เอ่อซ้อมทีมชาตินะซ้อมซีเกม
ๆสิงคโปร์
อืม ใช่ ก็นี่แหละนะที่จริงมันมีเยอะกว่านี้แต่เอามาให้ดูแค่นี้พออืมเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะ อ่ะทีนี้เรามาถึงมาถึงแล้วถ้าอยากได้ทำยังไงอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลบอกเขาเลย
ก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ตรงค้นหานะ พิมพ์สถาพรสาอาดนะคะ แบบนี้เลย เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามไว้เลยนะคะ ใน Facebook นะ โอเคนะ
แม่นแหละแม่นแล้วพี่น้องนะและผมจะทยอยลงเสื้อที่เอามาดูวันนี้ไม่ได้แบบลงตูมเดียวหมดนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดเราจะทยอยลงนะไม่มีการขายหลังไมค์แน่นอนนะโอเคสำหรับที่วันนี้นะเดี๋ยวเราก็ออกไปวิ่งดีกว่านะตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ยตีสองแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะเดี๋ยวเอาไปวิ่งดีกว่านะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะเราสองคนขอชิ่งไปก่อนแล้วกันนะโอเคสวัสดีครับเชียร์ยูโร
สวัสดีค่ะ เก็บเสื้ออยู่
เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
เซ็งว่ะ ฟัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวเนี้ยใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆ ให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย